มีพัสดุมาส่งครับ มันคืออะไรเนาะเข้ามาดูกันเลยอะไรทันแทนแทนมาลุ้นกันนะครับ ว่าพัสดุที่ว่าคืออะไรมาท่ามกลางสายฝนเลยเนาะ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าคืออะไรเดี๋ยวมาแกะกันเลย แทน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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง เดี๋ยวมาแกะกันนะครับ มาจากนครสวรรค์นะครับ สินค้าตัวนี้มาจากนครสวรรค์ ผู้ส่งมาคือ JPC วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะครับ ตื่นเต้น ตึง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 เห็นไหมครับ ย้อนใช่ไหม ฮ่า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  งามไหมล่ะเจ้า งามไหมครับนะเจอแล้วได้หมวกนะครับ สีเขียว ขี้ม้าหรือเขียวทหารนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันดูว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง นะครับ เป็นยังไงยังไงยังไง ตึงตึงเหมาะไหม น่ารักดี แล้วมีอะไรอยู่ในนี้ มีชื่อช่องด้วย มีชื่อช่องด้วย นะครับ ขอบคุณน้องเจนะครับ น้องเจจะพาไปเดินป่านะครับ เมื่อไหร่น้องเจจัด meeting จัด camping นะครับ บอกให้ทิดแดนไปด้วยนะ เจอแฟนคลับนะครับ เดี๋ยวไปใส่กันดูว่าออกมาจะหล่อไหม เพิ่งกลับจากที่ทำงานมาวันนี้ ไงล่ะครับ อยู่ในป่าแล้วเนาะ อยู่ในป่า มันลักษณะเหมือนป่าเนาะ เราก็จะมาใส่หมวกนะครับ ที่ส่งมาจากนครสวรรค์นะครับ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมคือไหม เดี๋ยวไปกางเต็นท์นะครับ เราไปกางเต็นท์กันนะครับ คนหัวหลินเนาะ ได้ไหมครับ วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับ พร้อมลุยหรือยังครับ พร้อมลุยหรือยัง ไปเลย let's go นะครับ ไปลุยกันเลย ใส่หมวกแล้ว พร้อมจะไปกางเต็นท์กันหรือยังครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว นะครับ เตรียมเสบียงให้พร้อม เราจะออกเดินทางกันไปเดินป่ากับ JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับ อุปกรณ์พร้อมนะครับ เดี๋ยว เตรียมเต็นท์ก่อนนะ เตรียมเต็นท์เตรียมเสบียงก่อนนะครับเนาะเตรียมเตานะครับเนาะอันนี้ก็เป็นการรีวิวหมวกหล่อๆนะครับหมวกหล่อๆจาก วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับ เพจวันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับ เป็นเพจที่เติบโตเร็วมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็น camping นะครับ camper ต่างๆที่ชอบไปเดินป่านะครับ ก็คือYouTube ช่องนี้นะครับ จะพาไป ว่าจะไปกางเต็นท์ตรงไหนจะใช้ชีวิตในป่าอะไรยังไงนะครับ ฝากติดตามนะครับ จริงๆแล้วช่องน้องเขา ใหญ่และโตเร็วมากนะครับเนาะ ทิศแดนบ้านทุ่งก็ขอเกาะกระแสน้องเจ ขอเกาะล้อของน้องเจไปด้วยคนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ